สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอยู่กับช่อง ไม่ใช่ ไม่เป็นไรครับ ผมจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ <laughs> นะครับ วันนี้เราจะมาแจกสูตรนะครับ ที่ทำให้เรามีแบบว่าเอฟเฟกต์ของผลเยอะนะฮะหนึ่งนะครับ เราจะต้องไปตรงนี้นะ โอเค ไปตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นี่ไง มีฟ้อง มีโก มีหลายๆ skill เห็นไหมครับทุกคน ซึ่งผมจะบอก trick เว้ย คือตอนนี้เราต้อง นะครับ วางไข่ใช่ไหม เราต้องวางไข่ประมาณ2ใช่ไหมครับ แล้วเราได้สุนัขมานะ พอได้สุนัขมานะครับ แล้วก็ เอามาเยอะๆเลยนะเว้ยครับ ประมาณนั้น ซึ่งแต่ละเอฟเฟกต์มันก็จะได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้นกฮูกผมอะ เป็นหิมะ ประมาณนั้น ก็ถือว่าดี แล้วก็ แมวผมนี่ก็จะเป็น อันนี้นะครับ แมวผมเป็นอะไรสักอย่างผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> แล้วก็เม่นผมก็เป็น เหมือนกันเลยใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง นะครับ ประมาณนั้น แล้วมันได้เยอะ มันได้ไวมากนะ เพราะถ้าใส่ตัวเม่นนะ ซึ่งถ้าใส่สุนัขเราก็จะได้ทั้งเมล็ดใช่ไหม แล้วก็ได้ทั้งเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็ คาปิบาร่านะครับ ก็จะเป็นเพิ่มเวลนะครับ เป็นไง ค่าผมคาปิบาร่าผมได้ rainbow หรือได้โก ผมบอกเลยว่า ผมอ่ะจะต้องหาคาปิบาร่าให้มันได้เยอะๆ เพื่อจะได้อัพเวลนะครับ ประมาณนั้น คนเราไปเจอนี้กัน เดี๋ยว เอ้า <laughs> ก็ตอนนี้มันมีแค่นี้กันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับคนดู ตอนนี้ผมก็ เดี๋ยวจะมาลงคลิปแบบเต็มๆนะ แล้วก็หลายๆอย่างเลยนะครับ อยากให้ทุกคนติดตาม กดไลค์เยอะๆได้ไหมครับ ประมาณนั้น นะครับ ตอนนี้ ผมกำลังสะสมอันนี้อยู่ปุ๊บ 191 ล้าน พันล้านนะครับ พันล้านล้านนะครับ แต่อันนี้ โกมันได้เยอะเว้ย โกอะ ประมาณนั้น ตรงโกอะ โกมันจะแบบ มันจะคูณเยอะกว่ากันเห็นไหม นี่ แล้วก็อันนี้ผม บนบอสซัมผม200ล้านแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 7,000 ล้านนะครับ 7 ล้าน 7 ล้านแหละ แล้วก็2ล้านนะครับ แล้วก็ตามนั้น ซึ่งที่เอฟเฟกต์หนาวมานี่มันไม่ใช่นะ ไอ นกฮูกผมนะ ที่มันทำให้อันนี้ แล้วก็อันนี้มันใหญ่ๆ เดี๋ยวผมจะทำอันเนี้ยใหญ่แบบทะลุแมปให้ได้เลย เดี๋ยวทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมทำเวลคาบิบาร่าให้ได้50ก่อนนะครับทุกคน คอยดูนะ มันจะแบบ เยอะเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบคลิปสั้นๆให้ดู ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมก็จะมาลงถี่ๆแล้วนะ ประมาณนั้นนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะลง2คลิปนะครับทุกคน คลิปสั้นนะ คอยดูนะทุกคนครับ ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย